ว้าว มา ความอลเวงยามมื้อแลงพี่น้อง เบิ่งแต่ละคน อันนั้นกินนำหมู่บ่ได้ กินต้มมาม่า สวัสดีค่ะ ใส่ไปเลยลูก ยายบ่ซอยนำบ่
ซอยมาม่า
ซอยมาม่า อยากกินต้มมาม่าว่าซั่น มาแม่ ตอด กำลังตอดมาหาหมู่ นี่มันอิ่มแล้ว อยากกินต้มมาม่า น้องบีมาแต่ตลาดก็เลยมาต้มให้ แต่ว่าต้มมาม่าให้กูแน่ว่าซั่น โอ้ เรากินหลายเติบตะละวะ มาม่าห่อหนึ่งจนสิหมดถ้วย
กินแต่ว่าอยากกินไม่กิน
เออ สมกับอยาก
นี่แหละใจว่าเอามาไว้ให้กินกลางคืน ถ้าอยาก
บอกเบิดอยู่ในหั้นน่ะ
อีจอยเป็นคนกอกได้มื้อนี่ แม่น กอกซอยกัน ฮะ แม่นั่งโทรศัพท์แม่ มื้อนี้เฮาได้รอบแรก รอบแรก นี่ มาพี่น้องมา น้องบีตำตอน ไอ้ โอ้ย บ่แม่น ถ่ายตอนตำ บาดนี้ไปนำหาสายแบต ย้านแบตบ่ฮอด มือไปซูน เสียไปสามเที่ยวพี่น้อง เที่ยวที่สามแห่งได้มาถ่ายให้มึง อันนี้นึ่งไก่ พอเด็กน้อยได้นึ่งไก่มา
รอบเด็กลูกหลานเห็นก็กินนำ
แม่น แม่เราบ่ได้กิน เราคามาแต่ประชุมกลางบ้าน ก็เลยประชุมหมู่บ้านเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็เลยได้มากินรอบค่ำ น้องบีได้ไอ้ถุงบักหุ่งมาสองถุง ถุงละ 10 บาทแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดฝานแล้วอยู่ในตลาดน่ะนะ
แต่ว่ามื้อนี้ลุงได้กินข้าวคนเดียว
พ่อกินข้าวผู้เดียว จังว่าเลยเอาน้ำเป๊ปซี่กับขนมของหวานน่ะ ไอ้อิหยังก็ขนมเบื้องออกไปให้ เห็นแต่เปิดไฟนั่งกินอยู่บัดนี้ แสดงว่าอีพ่อกินแล้วเด้อหั่นดอก เอิ้นฮ้องใส่หลานอยู่ บ่นอนนำพ่อบ่ว่าซั่น อีพ่อบอกนอนนำคือบ่นอน
มาโชย มาโชย มาโชย
เอาอิ่มแล้วบ่นั่น
มันเผ็ดอะ
โอ้ คนจ่อยกินเผ็ดบ่ได้พี่น้อง
อันนี้ไว้ทาอุ่นกินมื้อเช้าเด้อลูก
ไว้ทาอันนั้น เดี๋ยวแม่สิหุงข้าวไว้ให้ มันยังบ่ข้าวหุง บ่ยัง เดี๋ยวแฮงหุงใหม่
ไก่
ผู้ใดนอคนจ่อยคนอ้วน น้องบีสิเอิ้นลูก อันนี้จะเป็นคนอ้วน น้องไม้จะเป็นคนจ่อย สิเอิ้นจ่อย สิเอิ้นจั่งซี้นะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องสิงงว่าผู้ใดคนอ้วนคนจ่อยเห็นไหม ไปแล้ว เข้าห้องแล้ว อยู่โรงเรียนคือกัน คุณแม่ จักน้องเขียนอีหยังอยู่หมดมื้อ ว่าซั่น คุณครูว่า ผิดแต่ว่าการเรียนหยังดีหมดซุอย่าง ผิดแต่นั่งเขียนนั่งเล่นอยู่หมดมื้อ เล่นนำหมู่ก็เล่น แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดติ๊กๆต๊อกๆของเพิ่นว่าซั่น คุณครูสอนให้ฟัง เป็นหัวหน้าห้องบ่ต้องห่วงว่าซั่น ส่วนน้องพิมพ์ตั้งแต่ขึ้น ป.4 มาได้หนังสือคักพี่น้อง การบ้านแม่บ่ค่อยได้บอก เป็นหยังติ เอื้อยบอก <laughs> กำลังสิดีแล้วบ่ลูก บอกกำลังดีดิ
ก็เฮ็ดเองอยู่แล้วล่ะ
แม่นอีหล่าเฮ็ดเองแต่กี้แม่
เออเออ
ฮะ
เออเออเออ
ไตไตแย่งกันแล้ว
เอาวะ
ยำบ่ได้
ยังเครื่องเงินล้านให้ไง
โอ้ยแย่งไตพี่น้องเมืองโลดเมืองลูกน้องบี ผู้ใดตัวบ่ได้เด้ เอาแม่ลูกนั่น
อันนี้บ่ได้ให้ยายลูก
หึยายคือสิยำได้ เราอยากต้มมาม่าเห็นหมู่กินก็สิคิดอยากคือใดบุ
บ่แต่บ้านเห็นก็ตอบว่าต้มมาม่ากินแน่
บ่ ข่อยมันเลยมาพอดีได้กินต้มมาม่าว่าซั่นน้องบีมาก็เลยโหลดคลิปเฮ็ดหยังแล้วแล้วก็เลยเออเดี๋ยวท่าแป๊บนึงแม่ซั่นเลยไปต้มให้แม่เลาไปรูดของมื้อนี้ก็เลยได้มาม่ามาไว้ให้นำเอาไปให้พ่อแพ็คหนึ่งเอาไว้บ้านแพ็คหนึ่ง
เอาไว้เพิ่นกินกลางคืน
ของพ่อเป็นรสเผ็ดของตากับยายจะเป็นไอ้ห่อบ่เผ็ดนี่ล่ะกับเวลาเที่ยเลาหิวกลางคืนจั่งซี้ล่ะพี่น้องยายเลาสิมักรสห่อเหลืองๆน่ะมาม่าหมูสับธรรมดานั่นล่ะเลากินเนาะ
พลอยไก่มันพลอย
ไปมันบ่
เนี่ยได้ล่ะ
ไก่มันหรือไก่สามสหาย
ไก่สาม
พี่ผ่าแห้งแม่นเซก็ได้ดอกผ่าอยู่หลังบ้านพู้น
ซื้อหัวไก่มาเห็นนี่เด้
อยากปิ้งหัวไก่
อัน ข่อยไปถามซุเช้ามันบ่ทัน
มันบ่ทันคนดอก
มันต้องไปแต่เช้าไปส่งไอ้พิมพ์แล้วก็เลยเข้าไปบ่ทันจักเที่ยมื้อนั้นเหลือไม้เดียวได้มาไม้เดียวหัวไก่ปิ้งพี่น้อง
มัน หัวไก่ตีนไก่ไตไก่
แม่น มันสามไม้ 50 บาทแหม
มันสามไม้ 50 มันพอกิน
มันก็พอกินยายเลามักหัวมันเอ้ามา
ก็บางแห่ง
แม่นยายเลามักแหนก็เลยนี่สินั่งทางอีอ้วนก็ได้โอ๊ยหัวสินั่งทางแม่ใหญ่
อืม
นั่งข้างเลาก็นั่งโลดมารอบดึกแม่เลาตำบักหุ่งพี่น้อง
ที่มันมากินข้าว
ใบไผว่า
บอก
แล้ว
อันนี้เที่ยวที่สามเด้นี่อ๋อ
ว่ามึงอะแหม่
พรบ่ทันได้กิน
ความเขากันมาเนาะ
เอาแต่มา
อืม
แล้วก็เลยไปจ่ายงวดรถเลยพาพี่น้องเลาะตลาดนำเลยนั่นล่ะพี่น้องคือคลิปบ่หันที่เห็นเนาะแม่นหยังเธอกินคือเทิงไห้ฮะ
ตำหูเผ็ดแต่ของตำก็จะของเผ็ดทั้งเผ็ดทั้งแซ่บมึงเอาไปตำก็บ่คือเจ้าของตำเอา
บ่คือเจ้าของตำกินเองมาเบิ่งเมนูของเรากินเลย
บ้านแม่ไรแล้ว
นั่งหลายอยู่เด้อ
ยังอยู่อันตำบ่ทันหมดเด้ตอนมันก็ยังอยู่ในตู้เย็นอีก
งานมันหน่อยมาหน่อยเลย
ยามกลางเว็นมันแดดมันบ่อยากออกไปหยังแหมพี่น้องก็เลยซื้อมาไว้เที่ยตำกลางเว็นนำจั่งซี้นะ
ไปเพิ่นบ่อยู่หาลางเที่ยเพิ่นบ่เปิดเพิ่นปิดร้าน
บางเที่ยน้องบีไปบ้านบ่แก่เพิ่นขายตำทะเลก็ได้โง่กลับคืนมาซื่อๆบางเที่ยไปบ้านทางเมืองเพิ่นก็ปิดก็ได้โง่มาคันของหมดเลยบ่ค่อยอยากไปกลางเว็นมันร้อนพร้อมแม่บอกให้ไปซื้อยามใดนี่น้องบีบ่ได้มาจักเที่ยไปฮอดเขาเจ้าปิดร้าน
มา
มาโซยโซยนำกันพี่น้อง ตำบักหุ่ง
ตากล้องอือน้ำลายหลายมือ
เออ มันบ่ทันได้พอนาทีของน้องบีกะอือน้ำลายไปซะก่อนพี่น้องบ่แม่นหยังได้ขากล้องมันเอียงบ่อยากตั้ง น้องบีตั้งแล้ววันนี้มันเคยกำหัวเที่ยวนึงคือพี่น้องเห็นนั่นแหละ เอาใส่แล้ววันนี้มาเบิ่งวิดีโอเสียดายก็เลยลงไปซื่อๆมันกำหัวจังว่าเลยบ่อยากใส่เพราะว่ามันผมมันเอ็นไหม เพิ่งกินขนมเบื้องไปหมดเกือบเป็นห่อ พ่อจ๋ากับลูกมากินขนมเบื้อง เอาไปให้แล้วแล้วออกมาแล้วเห็นแต่เปิดไฟไว้ แม่นตั้งเอาขนมกับไอ้น้ำเป๊ปซี่ไปให้ไว้ให้เรา
เอาไปพ่อ
มากินตำหุ่งนำกันพี่น้องยามมื้อแลง
แสบแสบ
รอบดึกๆ ตอนนี้น่าจะ2 ทุ่มจะ3 ทุ่มมั้งประมาณนี้ล่ะ มาแต่ตลาด
มากกับคุณกลัวล่ะ
แม่นโอ้ยบีมออกมามัน2 ทุ่มแล้วเด้บางบีนั่งเฮ็ดงานบางหันนี่2 ทุ่มแล้วก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมาเนาะที่พี่น้องยังรอติดตามอยู่ เดี๋ยวคอมเมนต์น้องบีพยายามไปตอบอยู่พี่น้อง บางเที่ยบ่บางเที่ยเน็ตน้องบีซ่าซัวสิเด้งขึ้นซัวมันสิเห็นบ่แม่นว่าตอบเป็นหยังคือตอบช้าได้พยายามตอบเร็วๆเน็ตแบบว่ามัน Wi-Fi เนาะ Wi-Fi เจ้าของเองนี่แหละซัวมันสิเด้งขึ้น
ให้ดวงดีแน่เมื่อนี่พี่น้อง เจ้าหน้าที่อยู่โรงพยาบาลดวงดีเป็นตานา
อยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดว่าซั่น12 ล้าน
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดโรงพยาบาลศรี
โรงพยาบาลร้อยเอ็ดเออ
ดวงดีเป็นตานา
แม่นหมอเจ้าแม่นหมอหรืออิหยังนี่ล่ะเขาเจ้าเขียนว่าเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดไหมพี่น้อง
มาไกล
12 ล้าน
ไกลแล้ว
เอองวดหน้าเฮาดอก
อืม
ก็พากินต้มมาม่าอยู่ในวังแลงหลังหวยออก
ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ป้าดคันแม่นเจ้าของนี่ซอกเติบก็อยู่เด้
12 ล้าน
สิได้ใช้เงินบ่บุคันแม่นเจ้าของนี่อึ้ง
รักเจนซัน
ดีตัวเรายังตั้งสติได้ดีอยู่เนาะเราปานนั้นเราก็ฮ้องครับนั่นอยู่ว่าซั่นดีใจหลายเนาะ
รักเจนซัน
มาเว้าเรื่องเขาเจ้าถือลอตเตอรี่สู่ฟังนำพี่น้องกลับมากินตำบักหุ่งรอบดึกรอบดึกสำหรับมื้อนี้น้องบีขอบพระคุณพี่น้องหลายๆกับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามต่อไปเด้อพี่น้องเด้อน้องบีก็สิพยายามหาคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆเฮ็ดไปซุมื้อจั่งซี้ล่ะพี่น้องอย่าฟ้าวเปิดอย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อ
มันสิหน่อยก็สร้าง
แม่นถึงคลิปน้องบีสิแค่100 200กะน้องบีก็สิเฮ็ดไปคือเก่าตราบใดที่เฮายังมีลมหายใจอยู่
ได้ที่พี่น้องก็ยังฮัก
แม่นพี่น้องยังให้กำลังแรงใจว่าเออน้องบีพี่รอมึงอยู่โอ้ยมีแฮงใจแฮงคำว่าน้องบีเอ้ยฝากลงคลิปนะเด้อพี่รอมึงนี่ อ่านคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์นี่แบบชื่นใจคือหยังนี่ได้ผู้เฮ็ดคลิป
คือขึ้นโลด
อืม ไปก่อนพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เนาะ อำลาไปก่อน กราบสวัสดีจ้า บ๊ายบายไปลูก เป็นไง
เฮียดังบอก
เผ็ดเด้ ไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า